ออกเดินทางไกลไปตามเส้นทางเพื่อตามหา ร่องรอยความจริง ชีวิตหนึ่งอยากรู้ทุกสิ่ง สิ่งที่ในชีวิตนั้นต้องการ เป้คนละใบ ไปไหนไปกัน ตามความฝันรอยอารยธรรม ที่มีความงดงามและมีความทรงจำ เพียงแค่อย่ามองข้ามความเป็นไทย ท่องไทย ไปกับทัดไทยแลนด์ เที่ยวไทย ไปกับทัดไทยแลนด์ ดาดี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 ดาดา เป้คนละใบ ไปไหนไปกัน ตามความฝันรอยอารยธรรม ที่มีความงดงามและมีความทรงจำ เพียงแค่อย่ามองข้ามความเป็นไทย ท่องไทย ไปกับทัดไทยแลนด์ เที่ยวไทย ไปกับทัดไทยแลนด์ ดาดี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 ดาดา ดาดีดาดา ดาดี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 ดาดา
เอ๋ เอ๋อยู่ไหนครับเอ๋ น้องเอ๋ อ๋ออ๋อ
อ้าว
อ๋อทำอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับมาโอ้โห
พี่ทัศน์อ้าวสวัสดีสวัสดีครับพี่ โอ้ยมามายังไงเนี่ย
นี่ชาวสวนแท้ๆเลยนะเนี่ย
ครับผมกำลังง่วนการจัดสวนอยู่เลยพี่
อ๋อ จัดสวนเนาะ
ครับผม
ครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้โหกล้องเพียบเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้ชมกำลังอยู่ในรายการทัศน์ไทยแลนด์ New Normal แล้วก็วันนี้มาที่ระยองมาที่บ้านน้อง
ครับ
นะครับก็อยากจะให้น้องเนี่ยแนะนำแล้วก็พาเที่ยวหน่อยเมื่อกี้ผ่านมาโอ้โหสวนทุเรียนเต็มเลยนะ
ครับ เป็นไงฮะได้ชมยัง
อ่าบรรยากาศดีชมมาแล้วสองข้างทาง
เป็นไงฮะทุเรียนเพียบคือไหนๆพี่ทัศน์ก็มาหาผมบางทีแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาพี่เที่ยวแล้วกัน
อ่าฮะ
ไหวไหม
ไหวปะ
ยังยังยังไหวอยู่นะ
พอไหวอยู่ <laughs> โอเค
ฟิตอยู่นะฮะ คือต้องบอกว่าที่เขาชะเมาเนี่ยมีที่เที่ยวเพียบเลย
ครับ อืม
เช้าเช้าแบบนี้พี่มาทั้งที ผมจะพาพี่ไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของของคนเขาชะเมาก่อน
เป็นเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัยก่อน
เอาฤกษ์เอาชัยก่อนแหมมาทั้งทีต้องเอาฤกษ์เอาชัยก่อนผมพาไปวัดก่อน
โอเค
เดี๋ยวผมขอเวลาแปลงร่างนิดนึง
แปลงร่างก่อนไป ครับ
ครับ นมัสการครับอาจารย์ครับ
ครับนมัสการครับ
เป็นไงครับพี่ทัศน์บรรยากาศร่มรื่น
ใช่ร่มรื่นมากเลยนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็โอ้โห มีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ภายในวัดเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ครับผม
เข้ามานี่ขนลุกเลยนะพี่
เนาะ
คือเงียบสงบแล้วก็โอ้โหเต็มไปด้วยบรรยากาศของทางธรรม
ครับ
นะฮะก็วันนี้พอดีพี่ทัศน์มาเยี่ยมหาที่บ้านเราครับพระอาจารย์ก็เลย พาพี่เข้ามานมัสการกราบพระอาจารย์ครับ ครับ ก็อยากทราบประวัติเนาะ
ครับ
อยากทราบประวัติความเป็นมาของเอ่อที่วัดแห่งนี้ครับว่ามีความเป็นมายังไงครับพระอาจารย์
วัดนี้ เริ่มสร้างขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ จากเดิม ที่นี่เป็นป่า เรียกว่าบริสุทธิ์ก็เลยเริ่มมาจับจอง เพราะที่นี่เป็นที่ของกำนัน แล้วก็ มาคุยกับเจ้าของที่ เจ้าของที่ก็อยากสร้างวัดพอดี ก็เลยหนีมาจากกรุงเทพ ถ้าโดยปกติแล้วเจ้าวาดวัดบวรนิเวศสมเด็จพระวรรณรัตน์
ครับ
ก็นิมนต์ให้กลับไปเป็นเจ้าวาดวัดอาวุธ ก็เลยพูดกับท่านว่าวัดอาวุธเนี่ย ใครก็อยากเป็น
ครับ
เพราะอยู่ในกรุงเทพมีความเจริญ แต่ว่าในป่าเนี่ย คงไม่มีใครอยากมาหรอก เพราะที่นี่ยัง ยังไม่ใช่ป่าเสื่อมโทรม แล้วก็เป็นที่ด้อยพัฒนา น้ำก็ต้องใช้น้ำคลองอาบ ไฟก็ต้องจุดเทียน มาใหม่ๆก็ต้องกางกดอยู่ในถ้ำ
ครับ
ซึ่ง มันก็น่ากลัวพอสมควรสำหรับพระกรุงเทพ แต่เนื่องจากว่า เราเห็นกรุงเทพมันไม่น่าอยู่แล้ว ก็อยากมาหาความสงบ จริงๆ ก็เลยมาลองใช้สถานที่นี้ดู
เอาละ เรา
เอานะขอชัย
ครับผมก็ ผมพามาให้เย็นจิตเย็นใจแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาพี่ไป เย็นคอเย็นกายบ้างดีไหมดีไหม
<laughs> ธรรมะเสร็จแล้วก็บันเทิงหน่อย
ได้เดี๋ยวจะพาไปที่เย็นๆฮะ
นะฮะ ครับ
พาไปที่เย็นๆว้าวๆไปธรรมชาติแน่นอนสวยงามมากที่นี่เดี๋ยวพาไปครับตามผมมาเลย
ไปธรรมชาติ ครับ โอเค ครับ ไปคุณผู้ชม
โอเค
อ๋อ อันเนี้ยถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับพี่ทัศน์
โอ้โห
ถึงแล้วฮะเย็นเซของผมเป็นไงฮะ
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นมุมสามร้อยหกสิบองศาข้างหน้าจะเป็นเขา
เป็นเขานะเนี่ยโอ้โห
ใช่ข้างหลังนี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำ
อ่า
ข้างในสวยกว่า
เอองั้น
แล้วก็เดี๋ยวจุดชมวิวเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวต้องให้พี่ทัศน์ดูเองว่าสวยจริงหรือเปล่า
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเอพาพี่ไปหน่อย
เดี๋ยวไปข้างในเลยฮะ ไปเลยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไรบ้างครับที่นี่
จะ ก็เราจะมี signature ของเราก็จะเป็นกุหลาบเยนเซ
กุหลาบเย็นเซ
ซึ่งทำมาจากกุหลาบที่อยู่เห็นอยู่ในสวนเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
คือปลอดสารพิษออร์แกนิก
แค่ชื่อนี่ก็น่าลองนะ
เรียกว่าเป็นแบบธรรมชาติเลยนะ
ใช่ครับผม
อ่า
อ๋อนี่อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับเดี๋ยวลองเลยครับผม
ขอบคุณครับ
อืม อืม
มันชื่นใจ
รสชาติเป็นไงพี่
อ่า ชื่นใจดีจังเลยเนี่ย
มันมีความหวาน
อืมอมเปรี้ยวนิดๆเออ
อมเปรี้ยว นะฮะแล้วก็มีความซ่านิดๆนะฮะแล้วก็หอมกลิ่นกุหลาบ
ใช่ครับ
อืม
เอ๊ะเป็นมวย
คือจริงๆที่นี่มันคือบรรยากาศมันจะเหมือนภาคเหนือนะ
อืม
แต่จริงๆนี่คือจังหวัดระยองนะฮะ
เออ
ครับ
เหมือนภาคเหนือเลยคือเหมือนมันอยู่บนดอยเลยอ่ะเราเห็นแบบว่ามุมสามร้อยหกสิบองศาเลยเห็นหมดเลย เดี๋ยวให้คุณเบียร์พาชมดีกว่า
ครับ
ได้ครับผม
เนาะ
ครับนอกจากกุหลาบเราก็ยังมีดอกไม้อื่นๆ
ครับ
ตามบริเวณเขานะครับ
ครับผม
อย่าง
ครับผมเอ็นนี่ดอกอะไรครับ
ครับ อ่านี่คือคอสมอสครับ
คอสมอส
นอกจากกุหลาบเราก็จะมีดอกไม้ประเภทอื่นด้วยตามบริเวณเขาครับ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าเป็นศูนย์รวมนานาชนิดของพืชพันธุ์ไม้เลยแหละ
ใช่ครับคือผมมีความตั้งใจว่าเขาทั้งเขาเนี่ยจะทำให้เป็นดอกไม้ทั้งหมด
อ่า
อันนี้ตอนนี้ไล่ได้แล้วจากชั้นเจ็ดชั้นหกตอนนี้กำลังเริ่มทำชั้นห้าอยู่
อันนี้คือชั้นอะไรฮะ
ครับ
นี่คือชั้นห้าครับ
อันนี้คือชั้นห้า
ครับ
ข้างหลังเห็นไหมพี่เห็นไหมพี่ทัศน์เห็นไหมมันจะเป็น
อ่าฮะ มันมีอ่างเก็บน้ำใช่ไหมตรงนั้นอ่ะอ๋อ
ทะเลสาบเป็นอ่างเก็บน้ำใช่อันนี้คือด้านหลังนะด้านหลัง
อ๋อ
เมื่อกี้ที่เราพาไปตอนแรกนี่คือด้านหน้า
ใช่แล้วพระอาทิตย์จะตกอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำประแสพอดี
อ่าฮะ อ๋อครับ
ถ้ารอบหน้ามานี่คือเราต้องเอาเต็นท์มาเองนะเพราะว่าผม
น่า
อ๋อใช่ครับ
จะพาพี่ไปตั้งแคมป์ข้างล่าง
อ๋อสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณเอกราชนะครับไพบูลย์กุลศิรินะครับหรือคุณเบียร์
ครับ ครับผม
นะครับที่ take care ดูแลเราเป็นอย่างดี
ใช่
ครับยินดีครับ
นะครับช่องทางการติดต่อกับคุณเบียร์เพื่อที่จะมาท่องเที่ยวนะครับที่สถานที่เย็นเซตรงนี้เนี่ยก็คือเบอร์โทรศัพท์
สวนเย็นเซ ครับ
ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง เก้า สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ แวะเวียนกันมาเยี่ยมคุณเบียร์ได้
ครับ
คือทางร้านทางร้านก็มีเพจใช่ไหมพี่เบียร์
นะครับผม
ใช่ครับ Facebook แอท สวนเย็นเซเลยครับ
อ๋อ คือถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ Facebook ได้
ใช่ครับเราจะมีการอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆที่เฟซครับ
เดี๋ยววันนี้นะฮะก็ขอบคุณคุณเบียร์นะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับน้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
เบียร์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าพี่เนี่ยเป็นนักกีฬาตัวยงเลยเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดใช่ไหมใช่ไหม
อ้าวขอโม้ซะหน่อย เมื่อก่อนนี้เล่นสเก็ตบอร์ดแต่ว่าห่างเหินไปนานแล้วตอนนี้มันมีเซิร์ฟสเก็ตเข้ามาเรียกว่าแบบ
เห็นอยู่ อ๋อ
ตอนนี้กำลัง in trend กับวัยรุ่นตั้งแต่แบบ
ช่วงนี้กำลังเป็นสเก็ตบอร์ด fever
ใช่
ครับ
ของเราก็มีรุ่นตั้งแต่รุ่นเด็กรุ่นผู้ใหญ่ก็ยังอยากจะเล่น
ยังอยากเล่นอยู่
ก็อยากจะมารื้อฟื้นเอ่อเซิร์ฟสเก็ตหน่อย
รุ่นนี้ต้องระวังนะพี่อะไรหายาก
อ่านั่นน่ะสิ ไม่แต่ว่าแบบเขาเรียกว่าพอจะมีพื้นฐาน
อ๋อ
การแบบเอียงตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นอาจจะต้องควรจะต้องใส่พวกอ่าข้อเข่าสนับเข่า
อ่า safe
safe หน่อย
safety นิดนึง
เนาะ ใช่ครับ
คืออยากเล่นอยากเล่น
<laughs> อยากกลับมาเป็นเด็กใหม่
อยากเล่นฮะจริงๆแล้วแบบว่าไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวต้องให้พี่ทัศน์
อ่า
train หน่อย
โอเคได้
เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปไปสถานที่ที่หนึ่ง
ครับ
ไปลุยสเก็ตบอร์ดกันที่นั่น
เนาะ
ไปเราไปกัน
ไป
ครับผมและตอนนี้นะผมก็พาพี่มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำประแสครับอ่างเก็บน้ำประแสในบรรยากาศยามเย็นนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนแถวนี้เนี่ยเขาจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้
อืม ครับ
เป็นการออกกำลังกาย
อ๋อ
มีปั่นจักรยานมีเล่นสเก็ตบอร์ดมีวิ่ง
อ่าฮะ
นะฮะก็คือตรงนี้เลยบรรยากาศดีมากในช่วงเวลาตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกดิน
ริมน้ำเลยนะเนี่ยริมเขื่อนนะ
ใช่อันนี้คือเขื่อนฮะคืออ่างเก็บน้ำชุดพร้อม
อ๋อ ชุดชุดพร้อมคนพร้อมไป
คนไม่พร้อม <laughs> ไหนๆพี่ก็มาท้าผมแล้วว่าอยากจะเล่นสเก็ตบอร์ด
ไปงั้นไปทางไหน
ลองดู
ปึ๊บ อ้าย ปึ๊บเป็นไงบ้างโอ้โห
โอ้ ยดู
เหนื่อย
ดูท่าหอบเหนื่อยใช่ไหมเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปดูไบครับ
เหนื่อย อ่าฮะ อ๋อ
อยากรู้ใช่ไหมคืออะไรงงงงใช่ไหม
คือเออนั่นน่ะสิ
ดูไบคืออะไร
คืออะไรไม่รู้
อยากรู้เดี๋ยวตามผมมาครับ
โอเคครับ
โอเคไปครับ เป็นไงครับพี่ดูไบ
นี่
อันนี้ไงคืออันนี้คือดูไบเนี่ยฮะตามคอนเซปต์เลย
ร้านดูไบใช่ไหม เนี่ยโอ้มีหลายใบเลยนะเนี่ย
มีหลายใบเลยจะดูใบไหนเลือกดูเลยฮะ
ดูใบไหนหลายดูครับ
เดี๋ยวพารู้จักพี่ชายผมครับ
โอ้สวัสดีครับ
นี่ จาดาครับ
สวัสดีครับพี่ทัศน์ครับ
จาดานะครับผมครับ
โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตอ่
ครับขอบคุณ
มอบ
า
ครับ
หน้ากากให้กันก่อน
ใส่แฟ
ครับ
นะฮะเราต้องคุยกันผ่านหน้ากากครับเดี๋ยวนี้
แต่ไม่ได้ใส่หน้ากากเข้าหากันนะ
ไม่ได้ใส่หน้ากากก็หากันคือต้องบอกว่าที่ร้านนี้นะฮะ
วันนี้ทางของเรา
signature ของเขาเลยคือดูไบฮะเป็นน้ำที่ทำมาจาก ผักและสมุนไพร
อ๋อผักผลไม้สมุนไพร
ใช่ผักผักผลไม้
ทุกชนิดทุกชนิด
ใช่ครับก็คือรวมๆกันเนี่ยคือเราจะช่วยในเรื่องของการแก้เบาหวานใช่ไหมความดัน
ความดันอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อ่า
เราก็
คือถ้ามาดูไบต้องต้องทานดูไบ
ต้องลองชิมหน่อย
งั้นเดี๋ยวน้องเอ๋พาพี่ทัศน์เดินชม
ต้องลองชิม เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศรอบร้านครับ
อ่า
พาชมดูไบก่อน
พาดูไบ นอกจากนี้นะพี่ทัศน์ข้างบนผมยังมีจุดชมวิวอีกนะ
อ่าฮะ อ๋อตรงนี้เรียกว่ามองเห็นบรรยากาศภูเขาอะไรต่างๆนี่เลยนะ
มองเห็นครับพี่
อ๋อ
เราต้องขึ้นข้างบนฮะเดี๋ยวทางขึ้นอยู่ทางนี้ฮะเสาตรงนี้ครับปีนปีนกันไปเลย
ครับ ให้ปีแบบเฮ้ย
เฮ้ย บันไดมีบันไดมี
อันไม่ไม่ใช่บันไดลิงนะ
ทำ ไม่ใช่บันไดบันไดบันไดคนนะบันไดคนบันไดคนคือ
โอเค
อ่า
ทำให้แล้ว
นี่เราคุยกันไปตั้งนานแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรียกเด็กมาเลยดีกว่าลองชิมนิดนึงว่าดูไบเป็น
อ่า
อ๋อ
ยังไงหน่อยเร็ว
ครับ
ครับมาแล้วครับผม
เสียงโอ้โห
ไม่ได้กินกันแล้วทีนี้ เวรกรรมเวรกรรม
เอาเนี่ยเราก็ดูดกันตรงเนี้ยพี่มา
เอาเอา
เอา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 เงี้ยแหละ
เอาเอานี่ไอ้แก้วถามแก้วเนี่ยผมหลอก
อ๋อ
แก้วจริงอยู่ตรงนี้
แม่
พี่ทัศน์สวัสดี
ครับดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ตุ้มเม้งครับตุ้มเม้งครับนี่มาแวะเวียนมาเที่ยว
เออ อาจารย์นี่แล้วจ่าแฟนคลับพี่ทัศน์เหรอ
นะ ฮะ
แฟนแฟนแฟน
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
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 ติดตามกัน
รุ่น
อย่างนั้นอาจารย์ก็เต้นได้ดิอย่างเงี้ย
มานาน
อ๋อครับเท้า
ไม่เหลือครับ
นิดนึง
ไฟเท้าไฟ
ไม่เหลือ
นิดนึงปั๊บ
เกิบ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 
เอาแวะเข้ามา อะไรเอาไป
ปั๊บอันนี้เต้นหรือกายภาพบำบัด
แฟนพันธุ์แท้ครับแฟนพันธุ์แท้
แฟนมาแท้
ครับผมแฟนพันธุ์แท้รุ่นม้วนเทป
ครับผม ครับผม
เหมือนเทปเทปคาสเซ็ต
นะฮะในยุคในยุค เก้าสิบ อืม
เป็นไงพี่
โอเคเก็บไปกินคนเดียวแล้วกัน
เดี๋ยวช่วงนี้เราให้พี่ทัศน์ไปพักดื่มดูไบก่อนดีกว่า โอ้โห คือผมไม่ห่วงใครที่ขึ้นมาวันนี้
ฮะ
ผมห่วงให้ต้มเม้งคนเดียวแหละ
ก็บรรยากาศร้านก็มีชั้นสองไว้ดูไว้ดู
ไว้ดูบรรยากาศ
คือจะเป็นแนวเอ่อคาเฟ่
อ่า
อ่าคือชมวิวเพราะว่าเดี๋ยวออกจากที่ดูไบไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปทำกิจกรรมกันที่แคมป์ชะเมา
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อตอนช่วงช่วงบ่ายๆพี่ทัศน์พาไปไหนมานะไปเล่นสเก็ตบอร์ด
แล้วจะเอ่อสเก็ตบอร์ด
เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปขี่เจ็ตสกีนี่เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเหรอ โอ้โห
สุดยอดละเดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวต้องไปที่นั่น
นะ อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวไปที่นั่นฮะ
ไปดูกันครับ เฮ้ยโอ้โห ตายแล้วชีวิตพระเอกทำไมคุณใจดำกับผมเยี่ยงนี้ หล่อก็หล่อบอกจะเอาซ้อนท้ายไปด้วย จะไปยังไงเลยทีนี้ วู้ อ้าว รถใครวะเนี่ย เฮ้ยพี่ ยืมรถก่อนนะครับเออเอาไปเลย คุยกับใครวะเนี่ย โอ้โหนี่จะทันไหมวะเนี่ย เอาเอาเอา โอ้บิ๊กไบค์ทำมาคุยนี่พ่วงข้างนะดู ไปเลย โอ้โห สายพระเอกฮะคุณผู้ชม ไปเจตสกีอย่างหรู ดูผมทีมงานติดต่อผมบอกว่ายิ่งใหญ่มากฮะดูเรือผมนี่ไม่ได้เรือธรรมดาฮะ เป็นเรือเลี้ยงหอยเชอรี่ฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะไปสนุกกับเรือหอยเชอรี่นะคุณผู้ชมไป สนุกสนานเลย พระเอก ว้าว ดิฟแค่นี้ธรรมดาเดี๋ยวผมจะเอาเรือพายเนี่ยดิฟให้ดู ไปดูกันไป เช็คครับ โอ้ย
นี่แหละฮะผู้ใหญ่ที่ผมนัดเอาไว้ไงจึงรีบมา
โอ
เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวดีกว่าครับ
้
ครับผม
ค่ะดิฉันกรรัตน์ยั่งยืนนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็นนะคะ แล้วก็เป็นนายกอบตที่เป็นผู้หญิงคนเดียวในจังหวัดระยองนะคะ นิดนึงนิดนึง
ต้องบอกว่าสวยที่สุดในจังหวัดระยอง
สวยที่สุดเลยค่ะในจังหวัดระยอง
อ่าครับ
ครับ
ผมชื่อบุญเลี้ยงจำเริญสุขครับ เป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้นะครับ
คนต่อไปครับ
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
ไม่เอ้ย
อะยังไง
ไม่ต้องแนะนำดีกว่า พี่จ่าพี่จ่า
อ่าแนะนำตัวหน่อยฮะ
อ่า อ่า
ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมจ่าเอกศักดาสิงโตนักพัฒนาชุมชนชำนาญการก็อยู่กับท่านนายกนี่แหละครับช่วยเหลือกันในเรื่องของงานนะครับขออนุญาตแนะนำตัวแค่นี้ครับ
ครับผมอยากจะสอบถามพี่บุญเลี้ยงนะครับว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยธรรมชาติรื่นรมมากแต่ละห้องแต่ละห้องนี้ก็คือบรรยากาศแตกต่างกันเป็นคนแต่ละคนนะ
เป็นโซนๆเป็นโซนๆ
บรรยากาศที่นี่ผมบอกได้เลยไม่ธรรมดา
เออ ครับ
ธรรมชาติมากเมื่อคืนเนี่ยผมก้าวเท้าเข้าห้องปั๊บ
ใช่ไหม ปึ๊บ
ตุ๊ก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 แก แล้วนึกว่าเสียงอยู่ข้างนอกเปิดประตูไงหน้าปุ๊บอยู่ที่
โอ้โหธรรมธรรมชาติจริง
ธรรมชาติจริงๆแต่เขาอยู่กับเราได้ไง
ๆใช่
เราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่ทำร้ายเรา
สอบถามเรื่องเอ่อราคาที่พัก
ครับ
ราคาที่พักก็ปกติก็ห้องเดี่ยวนี่ก็คือห้าร้อยบาทครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะเราจะมีหลัง นอนรวมนะครับ ก็ได้ประมาณสักยี่สิบกว่าท่าน
ดีนะครับจะได้อบอุ่นนะ
แล้วมีห้อง ใช่แล้วก็มีห้องสัมมนาด้วยนะที่นี่
ครับมีครับมี
อ๋อ
มีมีมี
ครับ
เออผมขอถามนิดนึงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ ช้างกับผู้คนชาวบ้านในละแวกเนี้ยเขาอยู่ร่วมกันยังไงครับ
อ่าอันนี้ต้องให้นายกตอบฮะ
ถามต้องถามนายกครับ
นายกเชิญครับ
ก็ต้องบอกตามตรงนะว่าส่วนของตำบลน้ำเป็นเราเนี่ย เรามีเกษตรกรที่ทำสวนผลไม้ มีกล้วย
ครับ
มีมังคุด มีขนุน มีทุเรียนเนี่ย มันเป็นอาหารของช้าง
อืม
และตอนนี้ในส่วนของตำบลน้ำเป็นเนี่ย มันก็ได้ผลกระทบในส่วนของเรื่องช้างตรงนี้ด้วย
ช้างเขาอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะมาลุกลานนะแต่ด้วยธรรมชาติของเขานะครับเขาอาจจะเข้ามากินผลไม้นะครับของของชาวบ้านบางทีชาวบ้านอาจจะเรียกว่าอาจจะไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงดีนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
เยอดนะฮะต้องบอกว่าเป็นนายกที่สวยและเก่งที่สุดในระยองเลยนะฮะ
ครับ
ครับวันนี้ที่เรามาเราก็ไม่ได้มามือเปล่าเนาะเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วย
ใช่ครับวันนี้ผมในฐานะ รายการทัศน์ Thailand New Normal นะครับก็ขอมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านนายกด้วยนะครับผม
โอเคนะฮะ เราก็มอบเสื้อกันแล้วนะพี่ทัศน์
ครับ
เริ่มหิวยังฮะ
หิวข้าวแล้วนะเนี่ย
ผมมีกิจกรรมให้ทำ
อ๋อยังไงครับน้องเอ๋
ผมเนี่ยเป็น ประเภทที่ว่าชอบอะไรแซ่บ
ๆอ่าฮะ
ผมขอท้าพี่ตำส้มตำฮะ
โอ้
ผมนี่อดีตพ่อค้าเก่านะพี่รู้ป่ะ
เฮ้ย
พ่อค้าส้มตำเก่า
เหรอ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ทัศน์กับผมเนี่ยตำส้มตำแข่งกัน
ตำส้มตำทั้งที
ตำไม่ดีอ่ะประมาณนั้น
คุณแม่ขาผู้หน่อยหนีมือ อะไรของพี่เนี่ยเอาละฮะตอนนี้นะการแข่งส้มตำกำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
วัตถุดิบพร้อม
พร้อม
เครื่องปรุงพร้อม
ครับ
กติกามีอยู่ว่า ใครแพ้นอนเต็นท์ ใครชนะนอนห้องแอร์ขอเสียงเชียร์ทีมฝั่งพิทักษ์นะครับผม ขอเสียงฝั่งคุณเอ๋เลยครับ พร้อมไหมฮะเริ่มครับผม
ไป
ขอเชียร์เชียร์ได้นะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ลองครับคุณ
แล้วจ่าแล้วจ่าแต่งหน้าด้วยเอาเอาเอา พี่ครับไม่คิดจะใส่พวกมะเขือเทศมะเขือเทศเลยเหรอพี่
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ไม่ใช่ถังพี่ถัง
อ๋อ
น้ำปลาไหนอะน้ำปลาน้ำปลา อ๋อใส่แล้วใส่แล้วขอโทษขอโทษขอโทษอย่าน้ำปลาครับ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษพี่ผมขอโทษ
เรียบร้อยกุ้งเกิ้งไปไหนหมด
เสร็จเรียบร้อยเลยฮะเออโอเค
มาขอโชว์หน้าตาหน่อยดิ ขอดูหน้าตาหน่อยดู
นี่หน้าตาเขานี่เป็นไง
ใกล้เคียงกันแหละ
ฝั่งนี้ของคุณเอ๋นะฮะฝั่งนี้ของพี่ทัศน์นะครับ
ครับ
ตามได้มั่วซั่วจริงๆครับผม ชิมใครชิมมันนะฮะ
ครับ
ให้ฝั่งพี่ทัศน์ก่อนฮะ
เดี๋ยวผมป้อนก่อน
ป้อนเลยยกก่อนครับผม เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฮะอ่าไม่หนักหมูยอ
เอาส้มตำด้วยสิ
หิวหิวหิว
หิวหิวเอา
เป็นไงเป็นไงคุณดูสีหน้าฝั่งผมด้วย
ผมตัดสินให้อันนี้ ของพี่ทัศน์เนี่ยมีทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งหวานส่วนผสมอยู่ในนี้หมดเลย นะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้ก็อร่อย
ครับ
อันนี้ หวานไม่มี มะนาวไม่มีไม่มีเปรี้ยว
เป็นเบาหวานค่ะ
ใช่เป็นเบาหวาน
ฝั่งนี้เขารักสุขภาพ
เป็นเบาหวาน มาไปหาหมอด้วยกันผมก็เป็น ฝั่งนี้ รสชาติเดียว จริงหรือไม่จริงจะบอกแค่ตอบ
อร่อยค่ะ
อืม
นี้ยืนยันกลัวอ้วนมาไม่ได้
สรุปครับสรุปเลยฝั่งพิธานชนะครับผม วันนี้ฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะไอเฮียจากบริษัทชิงแสงนภาจำหน่ายทองรูปพรรณและก็ทองแท่งราคาส่งนะครับ
อ่า
ใครที่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ทางเพจของบริษัทชิงแสงนภา
ครับผมนะ
ที่
วันนี้
อุดหนุนเอื้อเฟื้อแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานในครั้งนี้ นะครับ
เราก็มีของที่ระลึกมอบให้กับทาง พี่จ่า
พี่จ่าแล้วก็ท่านนายกด้วย
ครับผม
นะครับอ่าอันนี้ครับอันนี้ของท่านนายกนะครับ
ก็
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ชิงแสงนภาจำกัดนะครับ
อ่า อันนี้ของพี่จ่านะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณฮะบริษัทชิงแสนนภานะครับผมนะฮะจำหน่ายทองรูปพรรณและทองแท่งราคาเป็นกันเองทองแท้ชัวร์แน่นอนและ อี พี หน้าครับพี่จ่าครับ
อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรนั้นเนี่ยต้องติดตามชมกันอีกนะ
ครับ
แล้วสนุกมากอ่ะ
ฮะ
คิดว่าคราวนี้เป็น อี พี แรกที่คิดว่าทุกคนน่าจะติดตามชมกันอย่างเต็มที่
ต้องขอบคุณพี่ชาติด้วยนะฮะที่มาเยี่ยม
เดี๋ยวเราจะ
บ้านผม
บ้านคุณเอ๋นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่ทัศน์ที่เที่ยวบ้านคุณเอ๋และ อี พี หน้าคุณเอ๋จะไปเที่ยวบ้านพี่ทัศน์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ไม่แน่ไม่แน่ต้องรอติดตามกัน
อ่าเขาเรียกว่าเที่ยววิถีใหม่ครับเที่ยวแบบ New Normal ครับกับรายการที่มีชื่อว่า
ทัศน์ Thailand New Normal เย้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 
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยฮะ
เป็นไง
ชิว
ไปบนเส้นทาง เพื่อตามหาล่องรอยความจริง ชีวิตหนึ่งอยากรู้ทุกสิ่ง สิ่งใดๆชีวิตต้องการ
เป้คนละใบ ไปไหนไปกัน ตามความฝันรอยอารยธรรม ที่มีความงดงามและมีความทรงจำเพียงแค่อย่ามองข้ามความเป็นไทย ของไทย ไปกับทัศน์ไทยแลนด์ เที่ยวไทย ไปกับทัศน์ไทยแลนด์ เป้คนละใบ ไปไหนไปกัน ตามความฝันรอยอารยธรรม ที่มีความงดงามและมีความทรงจำ เพียงแค่อย่ามองข้ามความเป็นไทย ท่องไทย ไปกับพัดไทยแลนด์ เที่ยวไทย ไปกับทัดไทยแลนด์ ดาดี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 ดาดา ดาดีดาดา ดาดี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 ดาดา